Wow Channel.
รู้ลึก รู้จริง ไม่นั่งเทียนเขียนข่าว
Wow Channel.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับ Wow Channel กันอีกครั้งนะคะวันนี้นับเป็นวันมหามงคลของพระสงฆ์นิกรชาวไทยทั้งประเทศที่จะได้ร่วมเฉลิมฉลองการครองราชย์ของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลสำหรับวันนี้เรามาชมบรรยากาศการเฉลิมฉลองย่ำฆ้องเจริญชัยมงคลคาถา ซึ่งจัดขึ้นทุกวัดทั่วโลกดิฉัน ยืนอยู่ณวัดพระธรรมกายณบริเวณมหารัตนวิหารคตซึ่งบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้นเรามาชมกันเลยค่ะ มติที่ประชุมมหาเถรสมาคมขอให้ทุกวัดทั่วโลกย่ำฆ้องกลองระฆังพร้อมเจริญชัยมงคลคาถาหลังได้ยินเสียงเพลงสรรเสริญพระบารมีจากการถ่ายทอดสดประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติเข้าเฝ้าเพื่อกราบบังคมทูลอัญเชิญสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชขึ้นครองราชย์พระพรหมเมธีโฆษกมหาเถรสมาคมแถลงภายหลังการประชุมมหาเถรสมาคมว่าตามที่ประธานรัฐสภาประกาศอัญเชิญสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามกุฎราชกุมารขึ้นทรงราชสืบราชสันตติวงศ์เป็นพระมหากษัตริย์ให้ประชาชนได้ทราบโดยทั่วกันแล้ว ที่ประชุมมหาเถรสมาคมมีมติให้คณะสงฆ์เตรียมพร้อมการดำเนินการหลังจากที่ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติเข้าเฝ้าเพื่อกราบบังคมทูลอัญเชิญสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามกุฎราชกุมารขึ้นครองราชย์ และเมื่อพระองค์ทรงรับประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติจะแจ้งให้ประชาชนทราบในวันที่หนึ่งธันวาคม เมื่อได้ยินเสียงเพลงสรรเสริญพระบารมีจากการถ่ายทอดของโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยแล้วขอให้ทุกวัดทั่วโลกย่ำฆ้องกลองระฆังพร้อมเจริญชัยมงคลคาถาโดยพร้อมเพรียงกันตามโบราณราชประเพณีที่สืบมา นับเป็นวันมหาปิติของแผ่นดินและจะได้ถูกบันทึกเป็นประวัติศาสตร์หน้าสำคัญที่ได้มีพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบแห่งราชวงศ์จักรีเพื่อเป็นมิ่งขวัญแก่พระสงฆ์นิกรชาวไทย ขอพระองค์ทรงพระเจริญขอถวายพระพรดิฉันปารีณา ศรีดากุลและทีมงาน Wow Channel รายงานจากศูนย์กลางพิธีวัดพระธรรมกายวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
Wow Channel.
รู้ลึก รู้จริง ไม่นั่งเทียนเขียนข่าว
Wow Channel.